เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ยังอยู่กับโควิด สิบเก้า แต่คราวนี้เราจะเข้าสู่โหมดการเยียวยาผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ใช่ค่ะ กระทรวงการคลังเขาก็มีมาตรการต่างๆนะคะ
ไม่ต้องเขย่าขวดแล้วนะครับว่าโควิด
อืม
สิบเก้า มันได้กระทบเศรษฐกิจของบ้านเราอย่างไร ขณะนี้ต้องบอกว่าทุกหย่อมหญ้าหมายถึงเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า
อืม แน่นอนค่ะ
เมื่อวานมีข่าวน่ายินดี ดร.อุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ ค่ะ
ประกาศจะเสนอแพ็กเกจแสนล้าน
อืม
เข้าที่ประชุมครม.เศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ หก มีนา
เป็นมาตรการแสนล้านที่ว่ากันด้วยเรื่องลดผลกระทบจากโควิด สิบเก้าไปกันที่
เป็นการเยียวยาไปกันที่ดร.อุตตมะสาวนายนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับดร.อุตตมะครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับขอขอขอคลี่มาตรการแสนแสนล้านที่จะเสนอครม.เศรษฐกิจวันพรุ่งนี้สักนิดสิครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างครับเชิญครับ
ได้ครับครับเอ่อผมขอผมขอเรียนสั้นๆอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับที่มา
ครับ
ค่ะ
ที่ไปแล้วเอ่อจะได้ทางทางผู้ฟังทางบ้านในประชาชนจะได้เข้าใจดีขึ้นว่าเอ๊ะทำไมอย่างที่คุณดนัยพูดเมื่อสักครู่คุณอมรรัตน์พูดทำไมมันถึงมาจุดนี้ได้
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียนอย่างนี้ว่าในภาพใหญ่เนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็คือเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับเป็นระยะว่ามีสัญญาณเริ่มแต่เศรษฐกิจโลกนั่นแหละที่ทราบดีว่า
ครับ
ส่งผลกระทบเรา
ค่ะ
อืม
เราเป็นประเทศส่งออก
ครับ
ก็โดนแน่นอนนะครับ
ครับ
อืม
โดนแน่นอนนี่เครื่องเครื่องยนต์ตัวแรกโดนไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับมันก็มีปัจจัยอื่นประกอบด้วยเช่นเรื่องงบประมาณ
อืม
กระบวนการที่มันล่าช้าไปบ้างเนี่ยการลงทุนก็ถูกกระทบนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
การอุปโภคบริโภคมันก็ตามมากำลังซื้อนะครับเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ซึ่งที่จริงเนี่ยรัฐบาลเข้ามารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ได้เริ่มออกชุดมาตรการไป
ครับ
นะครับมันก็บรรเทาไปได้นะครับ
ครับ
อย่างไตรมาสสี่เนี่ยอุปโภคบริโภคดูจากภาษีเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแวตภายในเนี่ยก็เพิ่มก็แสดงว่ามีการอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้นบ้าง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับมาตรการมันก็ช่วยอยู่ตอนนั้นอย่างที่พอทราบว่ามีอะไรไปแล้วบ้างทีนี้เนี่ยพอมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
โควิดมันมาเนี่ยเป็นปัจจัยปัญหาใหม่ถาโถมเข้ามาซึ่งไม่มีใครเห็นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็พูดง่ายๆก็ตรงๆมันก็ซ้ำเติมในเรื่องของความท้าทายเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ที่เราได้บริหารจัดการอยู่
ครับ
นะครับโดยกระทบโดยเฉพาะเนี่ยคราวนี้มากระทบเครื่องยนต์สำคัญตัวที่สองคือการท่องเที่ยวแหละ
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
การท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจและที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยของประชาชน
ครับ
อันนี้มันก็มีผลใช่ไหมครับในเรื่องของจิตวิทยาว่าเอออยากไปเที่ยวอีกมากน้อยแค่ไหนจับจ่ายใช้สอยยังไง
ครับ เขาก็ป้องกันตัวเขาก็ไปเที่ยวกัน
ใช่ครับทีนี้ที่สำคัญเนี่ยพอเศรษฐกิจถูกซ้ำเติมเนี่ยมันจะกระทบไปถึงนะครับกำลังซื้อแน่นอน
ครับ ครับ
การจ้างงานล่ะ ก็ธุรกิจเขาออเดอร์น้อยลงจากตลาดโลกเขาก็ผลิตน้อยลง
อืม ครับ
การท่องเที่ยวคนมาเที่ยวน้อยลง
ครับ
นะครับ เขาก็รายได้น้อยลงผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
ก็กระทบมาถึงลูกจ้างประชาชนทั่วไป นี่แหละครับคือที่มานะครับ
ครับ ครับครับ
เรียนสั้นๆว่าพอมาถึงวันนี้ภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ
รัฐบาลก็เห็นความจำเป็น
ครับ
นะครับว่าในภาพใหญ่ต้องดูแลเศรษฐกิจต่อ
ครับ
นะครับ ดูแลอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ในในภาพของเอ่อโควิดมาต้องบรรเทาผลกระทบ
อือฮึ ครับ
อืม
นะครับ ในเชิงสุขภาพนั่นทราบดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเชิงเศรษฐกิจที่ผมเรียนในวันนี้เนี่ย
อือฮึ
ก็จะต้องมาดูแลเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นอีก
อืม
สองกลุ่มใหญ่ครับ
ครับ สอง
ค่ะ
คือ
กลุ่ม
สองกลุ่มคือ
ประชาชนทั่วไป
อืม
ครับ
กับผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประชาชนก็หลายกลุ่มที่เราควรจะต้องดูแลให้ครอบคลุม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นชุดมาตรการเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างที่ผมเรียนผู้ประกอบการอย่างมาตรการที่ชุดมาตรการที่นำเสนอครม.เศรษฐกิจพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนแรกคือดูแลผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะรายกลางรายเล็ก
ครับ อืม
ดูแลอะไร
อืม
ให้เขาเข้าถึงสภาพคล่องก็พูดง่ายๆมีเงินทุนหมุนเวียนพอแล้วครับในช่วงที่วันนี้ค้าขายอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะถูกกระทบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
พยายามช่วยเขาหารายได้เข้าให้มาก เขาจะได้ดูแลพนักงานได้
ครับ
อืม
นะครับ ไม่ต้องเอาพนักงานออกไม่จำเป็น
อืม
นะครับ
ครับ
ในเรื่องพวกนี้ก็จะมีมาตรการเช่นสินเชื่อพิเศษ
อืม
นะครับ สินเชื่อพิเศษที่จะให้กับผู้ประกอบการพิเศษก็หมายถึง
ครับ
ดอกเบี้ยถูกพูดง่ายๆ
ครับ
ดอกเบี้ยถูกพิเศษเลยนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าต้องช่วยกันละเวลานี้นะครับธนาคารพาณิชย์เขาก็มาร่วมกัน
ครับ ครับ
ต้องเรียนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขาดีมากในครั้งนี้
อืม อือฮึ
ก็มาช่วยกันออกแบบนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็จะมีเรื่องในพวกนี้ของผู้ประกอบการ
ครับ
นี้ในกลุ่มของประชาชนนะ
อ่า
ครับ
ประชาชน
ประชาชนอืม
อืม
ที่ผมเรียนว่าจำเป็นนะครับรัฐบาลเห็นถึงความจำเป็น ก็ทั้งกลุ่มเกษตรกร ผู้มีรายได้น้อย
ครับ
และผู้มีอาชีพอิสระล่ะ ก็โดนกระทบเช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับ นี่แหละครับคือที่มาว่าเราก็จะออกมาตรการนะครับ ด้วยเป้าหมายที่ว่าหนึ่งทำยังไงช่วยให้พูดง่ายๆ
ครับ ครับ
คือเอาเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนมา
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
เอาเงินเข้ากระเป๋านะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่เท่านั้นนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
จะช่วยผ่อนภาระค่าใช้จ่ายประจำที่มีอยู่ในส่วนหนึ่ง
อืม
นะเรามีค่าใช้จ่ายประจำที่มีเราก็จะช่วยผ่อนภาระ
อืม ครับ
ทางธนาคารเขาก็ให้ความร่วมมือในเรื่องของปรับนะครับ
ครับ
ปรับดูแลลูกค้าในเรื่องของที่สินช่วงสินเชื่อนะครับ
ครับ ครับ
และอีกอันผมอยากจะเรียน เพราะว่าท่องเที่ยวเนี่ยถูกกระทบโดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ก็ได้มีการหารือกันนะครับคลังกระทรวงท่องเที่ยวการท่องเที่ยวกระทรวงอวด้วยนะ
ครับ
เขาจะไปทำเรื่องโครงการฝึกทักษะครับยกระดับทักษะ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับพนักงานอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้น
ครับ
นะเพราะว่ากะมันลดก็เอาเวลาเนี่ยไปเสริมทักษะ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
เราจะจัดโครงการให้
โอเค
มีแรงจูงใจให้
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีอะไรทำไม่ได้อยู่เฉยๆ
ครับ โอเค โอเค
นะครับ
โอเค
นี่ก็ยกตัวอย่างว่า เป็นสิ่งซึ่งเป็นชุดมาตรการผมเรียนประเด็นสำคัญนิดเดียวต่อเนื่องนิดเดียวว่า
ครับ
ก็อยากให้คิดว่าให้ภาพด้วยกันว่าเป็นชุดมาตรการเน้นว่าชุด
อือฮึ ชุดมาตรการ
ไม่ใช่ว่ามีมาตรการใดอ่ามาตรการหนึ่งเท่านั้นที่แก้ปัญหาได้
โอเค โอเคครับครับครับ
นะครับเป็นชุดออกมาครับ
ครับครับไอ้ตรงนี้ก็คือโครงใหญ่ๆของของแนวคิดของของของมาตรการแต่ผมขอย้อนลงใน
ครับ
detail นิดหนึ่งย้อนกลับไปมาตรการที่ว่ากันด้วยเรื่องผู้ประกอบการรายกลางแล้วก็รายเล็กที่เราจะ
ครับ ครับ
ที่เราจะเสริมสภาพคล่องในการเสริมสภาพคล่องหนีไม่พ้นก็คงต้องให้แบงก์ต่างๆปล่อยกู้เงื่อนไขผ่อนปลนให้กับบรรดาผู้ประกอบการนะครับแต่คำคำถามก็คือว่า
ครับ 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 ครับใช่ครับ
คำถามก็คือว่าบางครั้ง แบงก์เขาก็ติดกฎเกณฑ์ของแบงก์ชาตินะ
ใช่ครับครับ
กฎเกณฑ์ของแบงก์ชาติในการปล่อยสินเชื่อในบางสถานการณ์ที่มันวิกฤตอย่างเนี้ยไอ้กฎเกณฑ์เหล่านั้นมันปล่อยไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าใช้กฎเกณฑ์ของแบงก์ชาติเข้ามาจับ
ครับ ครับ ครับ
ความเสี่ยงมันสูงแน่ๆถูกไหมฮะเรื่องหลักประกันเรื่องความมั่นคง
ครับ ครับ
ตรงนี้จะแก้อย่างไรครับตรงนี้
ครับเอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนว่า ก่อนชุดมาตรการจะมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยก็หารือกันมานะครับผู้เกี่ยวข้องว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างประเด็นที่คุณดนัยพูดเนี่ยใช่เลย
ครับ
นะครับ แล้วยังทั้งทางกกรสภาอุตสาหกรรมหอการค้าสมาคมธนาคารมาด้วยกันหมดนะครับเที่ยวนี้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ในประเด็นที่คุณดนัยพูดเนี่ยนะครับ
อือหือ
ธปท.จริงๆได้ออกแล้วผมเข้าใจว่าหนังสือเวียนออกไปเมื่อสองวันนี้เอง
ครับ
ครับท่านผู้ว่าธปท.แจ้งมาเนี่ยว่า
ค่ะ
ครับ
ในในส่วนของเขาเนี่ยเขาจะมีเขามีแนวทางที่ผ่อนปลนผ่อนปลนนะครับ
อือหือ ครับ
เกณฑ์การจัดตั้ง เอ่อการดูแลเรื่องสินเชื่อนะครับจัดชั้นสินเชื่อเพื่อให้ได้ปล่อยสินเชื่อได้เร็วขึ้นในภาวะ
อือหือ อืม
เพิ่มความยืดหยุ่นในการประเมิน
ครับ
ค่ะ
กระแสเงินสดเพื่อการกู้นะครับ
ครับ โอ้โอ้ครับ
อาจจะเป็นมาตรนะครับเป็นมาตรการชั่วคราว
ครับ โอเค
อืม
นะครับในช่วงนี้
มาตรการชั่วคราวนะฮะ
ผ่อนปรนชั่วคราวอืม
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการผ่อนปลนกฎเกณฑ์ที่ว่ากันด้วยเรื่องการจัดชั้นหนี้การสำรองหนี้ ทำให้แบงก์กล้าปล่อยกู้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
นะครับนี่ ใช่ครับเขาจะได้สอดรับกับการที่ถ้ามีสินเชื่อผ่อนปรนพิเศษที่ผมเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะเราเน้นว่าทำปฏิบัติก็ต้องทำได้จริง
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับ
แล้วตรงนี้ตรงนี้
ทำได้จริงด้วยแล้วก็ไปต้อง
ตรงนี้เฉพาะแบงก์พาณิชย์ที่เป็นของรัฐหรือว่าทั้งระบบแบงก์พาณิชย์จริงๆฮะ
เอ่อ ทั้งทั้งระบบจะช่วยกันครับได้หารือกันแล้วกับสมาคมธนาคารทั้งระบบจะช่วยกันแต่ว่า
ทั้งระบบ ครับครับ ครับ
อาจจะใช้แบงก์รัฐเนี่ยเป็นแกนกลางนะครับ
เป็นแกนกลางอืม
เพื่อที่จะส่งผ่าน เงินทุนเงินสินเชื่อพิเศษนี้ให้
โอ
นะค้รับ
แกนกลางส่งผ่านยกตัวอย่างเช่นแบงก์พาณิชย์ทั้งหลายถ้าจะปล่อยกู้เสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการภายใต้แนวคิดภายใต้วิกฤตตรงนี้
ครับ ครับ
ก็ปล่อยผ่านแบงก์กรุงไทยยกตัวอย่างเช่นปล่อยผ่านแบงก์กรุงไทยและจึงไปที่ผู้ประกอบการถูกไหมฮะ
อ๋อไม่ครับเอ่อคือ ทุกแบงก์ปล่อยตรงกันเอง
เอาปล่อยตรง
เราเคยทำมาแล้วนะครับประมาณนี้เคยทำมาแล้วถ้าถ้าถ้าคุณดนัยคุณอมรรัตน์พอจำ
อ๋อ
ฮะ
ได้ตอนสึนามิ
ฮะ
ค่ะ
และ
เราก็ใช้กลไกอย่างนี้นะครับ
โอเคแล้วแต่และที่บอกว่าแบงก์รัฐจะเป็นแกนกลางนี่หมายถึงยังไงฮะ
แกนกลางในส่วนไหนคะ
ก็ คือมัน อาจจะเป็นสองต่อก็คือเอ่ออย่างถ้าจะเป็นแบงก์รัฐนะครับแบงก์ไหนเป็นออมสินนะครับอาจจะเป็นออมสินเนี่ย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เอ่อเขาก็ปล่อย กู้ในต้นทุนราคาถูกพิเศษให้กับแบงก์รัฐเอ่อโทษครับแบงก์ทั่วไป
ฮ่า
แบงก์ทั่วไปก็สามารถเอาเงินตัวนี้ไปปล่อยต่อด้วยต้นทุนที่ถูกเพราะเขาได้ต้น
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจยกตัวอย่าง
อ๋อเพราะแบงก์รัฐปล่อยถูกไปก่อน
อ่า
เช่นแบงก์
อืม
ฮะฮะ
ออมสินปล่อยกู้ให้กับแบงก์พาณิชย์ต้นทุนถูกๆ
ครับ
ถูกลง อืม
เพื่อที่แบงก์พาณิชย์จะได้เอาไปปล่อยต่อให้กับผู้ประกอบการ
ใช่
ที่ถูก
ได้ในเงื่อนไขที่ถูก
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยจะเป็นคน
ถูกด้วย
ได้ประโยชน์สุดท้าย
ๆโอเค
นะครับแต่ว่า เอ่อเครือข่ายนี่ก็จะกว้างขวางก็ไปแบงก์ไหนก็ได้ที่เขารู้นะครับ
ฮะ โอเค สรุปมันก็เป็นเงินของแบงก์รัฐนั่นแหละแต่ว่าผ่าน เครือข่ายผ่านมือไม้ผ่าน
ไปแบงก์พาณิชย์
ครับ
เครือข่ายการตลาดของทางแบงก์พาณิชย์มันจะได้ไปกว้างสักนิดหนึ่ง
เริ่มจากแบงก์รัฐ นะครับ
ตรงนี้ตั้งวงเงินเอาไว้เท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็เอ่ออันนี้อันนี้ต้องรอเอ่อการพิจารณาของครม.เศรษฐกิจพรุ่งนี้แล้วก็ยังมีครม.ใหญ่นะครับวันอังคารผมก็เรียนว่าเอ่อเอ่อจำนวนเนี่ยคงต้องรอนิดหนึ่งแต่ว่าก็ก็เรียนไว้ก่อนว่า
อ๋อพรุ่งนี้นะฮะ ครับ
เอ่อ
ครับ
ขนาดพอสมควรนะครับเพราะ
อ๋อครับครับ
ความท้าทายที่เรา
ครับ
พบวันเราเราเผชิญเนี่ยมันก็ก็ก็
ครับ ครับ
นะครับใหญ่อยู่นะขนาดพอ
ค่ะ
ครับ
สมควรเชื่อว่าจะเพียงพอครับเพียง
ครับ ครับครับ
ค่ะ
พอที่จะดูแลใน ในในเอ่อในช่วงนี้ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ ส่วนนโยบายที่จะแจกแสนล้านนี่คือกรอบวงเงินนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จะมีขยายปรับอะไรยังไงไหมคะ
เอ่อไอ้คำว่าแจกแสนล้านเนี่ยนะครับผมผมเรียนอย่างนี้ว่าคงไม่ใช่แจกแสนล้านนะครับไม่
ค่ะ
นะครับไม่มีเอ่อถ้าจะพูดถึงสินเชื่อก็คือสินเชื่อที่ผมเรียน
อ๋ออันนี้สินเชื่อจบไปละ
นะครับ
อ๋อ สินเชื่อจบไปค่ะเหมือนอีกนโยบายหนึ่งอืม
ไอ้สินเชื่อจบไปแล้ว สินเชื่อจบไปแล้วแต่คราวนี้หันไปทางด้าน
ดูแลประชาชน
ทั่วไปสามกลุ่ม
การดูแลประชาชนการดูแลประชาชนอ่ะ
อ่านี่สำคัญ
ประชาชนทั่วไปสามกลุ่มอืม
ครับ ครับ ดูแลดูแลประชาชนเนี่ยที่ผมเรียนสามกลุ่มหลักๆนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับเอ่อผู้มีรายได้น้อยนะครับกลุ่มเกษตรกรอาชีพอิสระล่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับขับรถตู้ขับแท็กซี่อ่าวันนี้คนเข้ามาท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวน้อยลงเขาถูกกระทบไหม
ห้า ห้า
อืม
นะครับ
ห้า
ขณะที่
ห้า
รายจ่ายก็ยังมีประจำ
ครับ
ดูแลครอบครัว
ครับ
ค่ะ
นะครับนู่นนี่นั่นยังมี
ครับ ครับครับ
นี่คือเหตุผลว่าเราจะดูแลเขา
โอเค
ด้วยการ เอาสภาพคล่องให้เขาให้พอไม่ใช่ไม่ใช่ให้สุรุ่เอ่อสุรุ่ยสุร่ายมากมายหรอกครับ
อ๋อ โอเคครับครับครับ
แต่ เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมคิดว่า
โอเค ครับ
ก็เป็นประโยชน์
โอเค
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประเด็นที่สองคือ นะครับเอ่อจะเป็นแนวทางถ้าหากครม.อนุมัติเนี่ยเป็นแนวทางซึ่งใช้กับ
ครับ
วิกฤตเอ่อสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยแล้วมีผลเร็ว
ครับ ครับ
แต่อย่าง
อ๋อมีผล
ครับ
ที่ผมเรียนนะครับเอ่อ
เร็ว
ครับ
เรียนเรียนว่า
ครับ
อย่าไปคิดว่าอย่าไปคิดถึงมาตรการโดยตัวมันเองโดด
ครับ
อืม
ครับครับ
ๆคิดในภาพรวมว่าอ้าวเราทำอันนี้
ครับ ครับ
แล้วเรามีโครงการเสริมทักษะให้ด้วยนะ
ครับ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 ที่นี่
อืม
ไม่ใช่ให้ฟรีนะมาเสริมทักษะกับเราอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับครับ ไม่ใช่ของฟรีนะอ้าวอ้าวโอเคเข้าใจไม่ไม่ใช่ของฟรีแต่ดรธรรมาครับขอขอขอลงลงลง detail นิดหนึ่งประชาชนแบ่งเป็นสามกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเกษตรกรแล้วก็อาชีพอิสระในแต่ละกลุ่มเราช่วยอย่างไรครับอย่างเช่นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนี่เป็นเรื่องที่บอกว่าแจกเงินเดือนละพันสองพันตรงนี้คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรืออย่างไรครับ
อาชีพอิสระ
ครับก็คือเพื่อที่จะช่วยเขาอะนะพูดง่ายๆเอาเงินเข้ากระเป๋าอะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
นะครับก็จะต้องเอ่อถ้าจะช่วยเขาเนี่ยนะครับถ้าครม.อนุมัติอันนี้ผมเน้นนิดหนึ่งเดี๋ยวจะคิดว่ามาตรการผ่านหมดแล้วนะครับยังดูรายละเอียดเนี่ยก็นี่แหละครับก็จะจะส่งเงินให้นะครับแต่เราจะทำข้อหนึ่งเนี่ยจำนวนไม่ได้มากมายเกินไปนะครับสองเฉพาะกลุ่ม
อือฮึ ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับเฉพาะกลุ่ม
ครับ
นะครับเช่นผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเรามีรายชื่ออยู่แล้วฐานอยู่แล้วในบัตรสวัสดิการ
อ๋อครับอืม
อ๋อค่ะ
นะครับเกษตรเราก็มี
บัตรสวัสดิการอืม
นะครับผู้มีรายได้อิสระเดี๋ยวเราก็ไปเช็คข้อมูล
ครับ โอเคได้ครับ
อืม
นะครับ
ได้ครับได้ครับ
เอ่อออกมาแล้วเราก็ส่งเนี่ยวิธีส่ง
ครับ ครับ ครับ
เราก็ส่งด้วยพร้อมเพย์
อ๋อพร้อมเพย์เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อโอนเข้าพร้อมเพ
เพราะฉะนั้นมี
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ย์โอนเข้าพร้อมเพย์
ประสิทธิภาพต้นทุนต่ำอ่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่รั่วไหล
ครับ
นะครับ
ครับครับตรงนี้ตรงนี้ถ้าฉะนั้นผมโฟกัสเลยแล้วกัน
แล้ว
กลุ่มที่หนึ่งประชาชนกลุ่มที่หนึ่งผู้มีรายได้น้อยเราจะโฟกัสไปที่กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหมฮะ
ครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มเกษตรอยู่ในนี้อยู่แล้วล่ะ
อ๋อกลุ่มเกษตรก็จะช่วยด้วยมาตรการ
กลุ่ม
จะอยู่ในนี้เยอะช่วยครับ
เดียวกัน นะฮะ นะฮะ
ครับ
ที่ว่าจะจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์นั้นนะนะครับจะจ่ายให้หัวละกี่บาทฮะ
สรุปหรือยังคะ
อันนี้อันนี้ยังยังต้องขอไว้นิดหนึ่งนะครับเอ่อ
อ่ะแล้วไอ้ที่พันบาทกับกับสองพันบาทต่อเดือนนี่แหละครับ
เอ่อนี่นะครับตัวเลขเนี่ยนะครับก็ขอขอขอให้ผ่านการพิจารณาของครม.
อ๋อได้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 
อ่ารอครม.
นิดหนึ่ง
เศรษฐกิจเคาะ
แต่ข่าวมันไปไกลแล้วดร
นะครับ ว่าเท่าไหร่
เออเขาบอกเคาะมาแล้ว
ข่าวมันไปไกลแล้ว
เท่าไหร่
อืม
และทีนี้ทีนี้ผู้ประกอบอาชีพอิสระเช่นขับแท็กซี่เช่น
นะครับ ครับ
เช่นเช่นเช่นสถาปนิกเช่น
ครับ ครับ ครับ
อะไรพวกนี้เราจะช่วยเขาอย่างไรครับอ่ะ
ครับ ก็เราช่วยก็ช่วยให้เหมือนกันนะครับให้ช่วยให้เหมือนกัน
ให้เงินโอนเข้าพร้อมเพย์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ให้เงินเหมือนกัน
ในในแง่นี้นะครับแต่อย่าลืมว่าเราก็มีเอ่อมาตรการอื่นๆนะครับสำหรับการถ้าจะช่วยสนับสนุนให้เงินมีเงินเข้ากระเป๋า
โอเค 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 ครับ
มีสภาพคล่องพอในภาวะเช่นนี้
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ช่วยให้เหมือนกันทุกกลุ่ม
ครับ โอเคมาถึงคำถามสุดท้ายครับดรครับที่บอกว่าแพ็กเกจเนี่ย
ครับครับ
อ่างบประมาณที่ใช้เนี่ยกลมๆคือแสนล้านแสนล้านตรงนี้เฉพาะ
อ๋อไม่ถึงนะครับ
อ้าวไม่ถึงเหรอฮะ เท่าไหร่ฮะ
ไม่ไม่ถึงฮะอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าเอ่องบประมาณไม่ถึงนะครับไอ้สินเชื่อเนี่ยถ้าขนาดใหญ่เนี่ยเป็นสภาพคล่องซึ่งแบงก์เขามีอยู่แล้วเขาไม่ได้ถูกกระทบนะครับ
อ่ะเท่าไหร่ฮะ ฮะ อ๋อฮะฮะผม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 หมายถึงในส่วนที่เราจะแจกผ่านพร้อมเพย์นะฮะไอ้ตรงนี้มันใช้เงินเท่าไหร่
นะครับเขามี อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึงแน่นอน
แจกสามกลุ่มนี้เท่าไหร่คะ ถึงแสนล้านไหมคะ
ไม่ถึงแน่นอนไม่ถึงแน่นอน
ไม่ไม่ไม่
นะครับอันนี้ก็ก็ก็เอ่อถือโอกาสเรียนเลยว่าไม่ใช่แน่นอน
อืม
โอเค
อืม
ไอ้ที่บอกว่ามาตรการแสนล้านเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ไม่ถึงนะ
ต้องรอเคาะวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
อ่าต้องต้องขอบคุณคุณดนัยกรุณาถามคุณอมรรัตน์ไม่ถึงนะครับไม่ถึง
ฮะ ฮะ ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ
อ๋อยังไม่ถึงนะ เพราะเขาพาดหัวกันว่าแสนล้านที่
ไม่ถึงแน่นอน
ย้ำ
จะแจก
ห่างครับห่างห่างห่างเลย
ครับครับย้ำนะครับประชาชนแบ่งเป็นสามกลุ่มผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้ถือบัตรคนจนกลุ่มที่สอง
ค่ะ
ครับ
เกษตรกรและกลุ่มที่สามประกอบอาชีพอิสระ
อืม
อาจจะไม่มีบัตรคนจนก็ได้ในสามกลุ่มนี้จะมีมาตรการเติมเงินผ่านบัตรพร้อมเพย์
ครับ ครับ
ผ่านระบบพร้อมเพย์เพื่อให้มีรายได้ในการจุนเจือพอไม่พอเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งบางกลุ่มประชาชนบางกลุ่มก็จะจับไปฝึกอาชีพคือจ้างเรียนหนังสือนี่แหละว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยว
อ่าโดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวเอาไปฝึกอืม
นะฮะประมาณนั้น ประมาณนั้นรวมเบ็ดเสร็จไม่เกินไม่ถึงแสนล้านนะฮะ
ไม่ถึงแน่นอน
โอเคครับไอ้ที่แจกกันเดือนละพันสองพันนั้นก็สักสักสามเดือนหกเดือนประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงแน่นอน นะครับ โอ้อาจจะสั้นกว่านั้นอีกครับ
หรือแจกครั้ง
อ๋อโอเค
ถ้า
เดียวคะ
โอเค
ครม.อนุมัติ
เอาเอา
นะครับ
อืม
เอาเอาขอบพระคุณมากครับ
แล้วเราเราดู นะครับขอครั้งนี้เท่าที่จำเป็น
ค่ะ
โอเคโอเค
อ๋อ จะดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งอืม
เพราะว่า เอ่อเอ่อเรียนว่า ในข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้นะว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับโควิดมันจะไปอย่างไร
ครับ โอเค
แต่วันนี้
อ๋อค่ะ
ไอ้แนวความความคิดที่เรามีเนี่ยก็ต้องการ
ครับ ครับ
ดูแลท่านนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเลยว่า
ครับ ครับ
ให้ดูแลให้ครอบคลุม
โอเค
มันถึงมีกลุ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ประชาชนถึงเราถึงดูสองเนี่ยให้ดูแลให้ทันการ
ครับ ครับ
ค่ะ
และให้มีน้ำหนัก
ค่ะ
ครับ
ถึงเป็นชุดมาตรการออกไป
ต้องรวดเร็ว
ครับ
ค่ะ
แล้วและอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือชั่วคราวนะทำความ
โอเค
อ๋อ เป็นชั่วคราวนะ
เข้าใจ
โอเค
นะครับ
อืม
กันว่าชั่วคราวถ้าจะมีมาตรการนู่นนี่นั่น
โอเค ครับ ครับ
นะให้พิเศษก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อ หมดเวลาสถานการณ์ดีขึ้นก็ขอกลับไปที่เดิม
ครับ โอเค
อืมอ่ะ รับทราบตรงนี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
เอาละครับ กราบขอบพระคุณมากครับดรอุตตมะครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ดรอุตตมะสาวนายนค่ะ
ทั้งหมดนี้จะเสนอครม.เศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้
และเข้าครม.
ด้วยความ
ใหญ่อังคารหน้า
ด้วยความเคารพนะฮะ สิ่งที่กระทรวงการคลังจะเสนอครม.เศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้ มันตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์ ได้สักขนาดไหนเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปสังเคราะห์กันเอาเองก็แล้วกันนะครับพักสักครู่ช่วงหน้าไปดู
อืม
ปัญหาผีน้อยกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ พักสักครู่ค่ะ